สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ สามรัฐประจำคืนวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม หกสี่ รัฐแรกนะคะ รัสเซีย ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลนะคะ กันตองนะคะ หุ้นรัสเซียคืนนี้รูดหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดหนึ่งเจาะหนึ่งศูนย์ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม หกสี่ หุ้นเยอรมัน เหมือนเดิมนะคะ รูดเบิ้ลทุกสามทั้งสามรัฐนะคะ รูดเบิ้ลกันตองนะคะ แต่ตองแอดจะไม่เขียนนะคะ หุ้นเยอรมันรูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งนะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม หกสี่ หุ้นอังกฤษ เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนรูดเบิ้ลติดตองนะคะ คืนนี้ หุ้นอังกฤษคืนนี้ แอดให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งนะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ และแอดต้องขอแสดงความยินดีกับหวยลาวพัฒนานะคะ ที่แอดให้รูดสองนะคะ ออกสองเก้านะคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วเจอกันที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ คืนนี้ สวัสดีค่ะ